ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว
เอกอร่อยพริกแกงใต้ของพี่เอกชัยศรีวิชัยมีแกงไตปลานะคะมีแกงเหลืองนะคะรสชาติจะแบบรสชาติของพี่เอกค่ะเรียกว่าอร่อยมากๆเลยเป็นสไตล์แบบปักใต้แท้ๆสูตรเข้มข้นเอกชัยศรีวิชัยค่ะเมนูเขานะคุณท็อปขามีเครื่องแกงขายนะมีนี่มีน้ำพริกขายนะคุณท็อปขามีแกงแบบเครื่องแกงแบบซองด้วยแล้วก็มีนะคะเครื่องผสมแบบกะปิแบบกระปุกด้วยไตปลาแห้งมีครบหมดเลยอ้าว
อันนี้ถ้าเป็น signature เลยก็จะต้องเป็นตัวนี้เลยค่ะไตปลาแห้งพร้อมทาน
นี่อันนี้คือ
ใช่ค่ะตัวนี้
แล้วก็มีเครื่องแกงขายด้วย
ใช่ค่ะ
ไปทำเองที่บ้านได้ด้วยคือรสชาติเนี่ยคือเอกชัยศรีวิชัยรับประกันเลยใช่ไหม
รับประกันแน่นอนค่ะพี่ถ้าเป็นซอสแกงก็เป็นแบบไม่ต้องปรุงเลยใช่ค่ะ
แวะมาได้เลยค่ะนี่ค่ะเอกอร่อยพริกแกงใต้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แวะมากินขนมไทยๆกันบ้างนะคะที่ลิ้นติดโปรแฟร์ของเราก็มี
ร้านสามพี่น้องขนมไทยนะอันนี้สีอะไรคะ
อ่าอันนี้จะเป็นใบเตยค่ะอันนี้เป็นกะทิอันนี้เป็นอัญชัน
อันนี้เด่นของเขาคือสาคูไส้ถั่ว
อร่อยยังไงคะเล่าซิ
อันนี้จะเป็นแป้งบางค่ะไส้เยอะแล้วก็ไส้ของเราทำเองนะคะแล้วก็ถั่วของเราจะคั่วเองค่ะ
เนี่ยให้ดูความบางของเขาเนี่ย
คุณดูโอ้โห
บางแล้วไส้เน้นๆเลย
บางมากอันนี้คือเด็ดๆเลยนะคะ
แป้งสดด้วยอ่ะก็ต้องทำสดๆใหม่ๆไม่มีค้างนะคะเพราะฉะนั้นมาหาทานได้ของทำยากมาซื้อราคาดีนะคะแล้วก็จับจ่ายได้หลากหลายก็ต้องร้านลิ้นติดโปรแฟร์ไปเจอกันแน่นอนเลยนะคะวันที่เท่าไหร่
ยี่สิบสี่ถึงสามสิบกันยายนนี้นะคะที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ
เจอกันนะคะชาวระยองฮิ
ราคาสินค้าจับต้องได้และมีโปรโมชั่นทุกร้านด้วยค่ะ
อย่าลืมไปชิมนะคะชาวระยองค่ะอาหารต่างถิ่นอร่อยๆยกมาเสิร์ฟจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ไปชิมอาหารดีกว่าค่ะไปค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ว้าว